มีใครหน้าเหี่ยวบ้างไหมเอาดีๆ มีใครหน้าเหี่ยวไหม ตีนกาหายกระเด็น บอกเลยนะครับ นอกจากตีนกาหายกระเด็นแล้ว ตาหมองตาค้ำตาช้ำตาดำหายยุบหายวับเลย ใครที่มีปัญหาเรื่องหน้าเหี่ยวหน้าย่นบอกเลยว่าจบที่นี่ที่เดียว จบเลย ทุกคนรีบไปกดอันนี้ก่อนหนึ่งแถมหนึ่งครับ มีจำนวนจำกัด กดเลือกหนึ่งเราจะใส่ไปให้สองราคานี้ไม่มีแล้วเซลล์สินค้าที่อ่ะซื้อหนึ่งแถมไปหนึ่งไม่ยอมขาดทุนครึ่งหนึ่งทุกคนรีบไปกดครับ ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งโอกาสเดียว one get one free ถูกกว่านี้ไม่มีแล้วในโลก บอกได้ไม่รู้ขายทำไม เอาไปเลยหนึ่งแถมหนึ่งคือขาดทุนแน่ๆ เพราะฉะนั้นคุณเอาไปครับ
ถ้าคุณอายุ สามสิบห้า ปี ดูเหมือนอายุ ห้าสิบสาม ปี ใบหน้าเต็มไปด้วยริ้วรอย ยังไม่รู้ว่าจะปรับปรุงอย่างไร ลองใช้สิ่งที่ครอบครัวเราทั้งหมดกำลังใช้กันอยู่